สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์นะอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ดาเนียลบทที่สองข้อยี่สิบถึงยี่สิบสองได้พูดถึงพระปัญญาฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้า พระองค์ทรงเปลี่ยนวาระและฤดูทรงถอนและตั้งกษัตริย์ ทรงประทานพระปัญญาความรอบรู้แก่ผู้ที่ปรารถนาและทรงเผยความล้ำลึกและลี้ลับ ทรงทราบสิ่งที่อยู่ในความมืดและความสว่างก็อยู่ในพระองค์คือถ้าเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เราจะสามารถได้รับสิ่งที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรานะครับ หลายครั้งเราก็ดำเนินชีวิตโดยการเสพข่าวนะครับโดยเฉพาะข่าวทั่วโลกที่มันกำลังหมุนและรุนแรงในข่าวทั่วมุมโลกเราเห็น เราอาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับโลกใบนี้นะครับถ้าหากเราไม่ไม่มีพื้นฐานความมั่นคงในพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราอาจจะถูกครอบงำด้วยความกลัวนะมันน่ากลัวจริงโลกปัจจุบันและอาจจะสิ้นหวังเลยก็ได้ถ้าเราไม่มีความหวังในพระเจ้านะครับ แม้มีการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างรุนแรงรุนแรงนี้ผู้เชื่อก็ยังจะพบกับสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้เพราะว่าอะไรเพราะถ้าหากเรารู้จักพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์อำนาจและอยู่เหนือการปกครองเราจะเกิดสันติสุขครับ แม้ว่าอนาคตของประเทศชาติจะดูเหมือนว่าจะอยู่ในมือของผู้ปกครองในโลกนี้แต่ในมือพระหัตถ์ของพระเจ้าอันทรงฤทธิ์นั้นอยู่เบื้องหลังแผนการอันดีของพระองค์นะครับอย่าลืมนะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์นะ ดาเนียลบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ดพูดไว้ถ้าพระองค์เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์นั้นณท้ายที่สุดแล้วนะพระเจ้าจะทรงปกครองอยู่เหนืออำนาจและการปกครองใดๆทั้งสิ้นนะครับพระเจ้าไม่ได้ทำ โดยตามลำพังของพระองค์นะครับแต่พระองค์ทรงกระทำทุกอย่างตามแผนการอันดีเลิศที่พระองค์กำหนดไว้ เรามักจะคิดว่าผู้ปกครองที่พระองค์ใช้การได้ต้องเป็นผู้ปกครองที่ชอบธรรมเท่านั้นนะครับแต่แท้ที่จริงถ้าเราดูในพระคัมภีร์เนี่ยพระองค์ก็ใช้คนที่กษัตริย์ที่ไม่ที่เป็นชนต่างชาติด้วยเช่นเยเรมีย์บทที่ยี่สิบห้าข้อเก้าพูดถึงกษัตริย์บูเนคัสเนสซาใช่ไหมครับที่พระเจ้ายังบอกว่าเขาเป็นผู้รับใช้ของเรานะฮะในอิสยาห์บทที่สี่สิบสี่ข้อยี่สิบแปดก็พูดถึงกษัตริย์ไซรัสพูดถึงกษัตริย์ไซรัสว่าเป็นพระเมษบาลหรือผู้เลี้ยงของเรานั่นหมายความว่าอะไรพระเจ้าสามารถใช้กษัตริย์ต่างชาติเพื่อมาเติมเต็มวัตถุประสงค์ของพระองค์ได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราเสพข่าวสารบ้านเมือง การเคลื่อนไหวของโลกนี้คุกคามทำให้เราสูญเสียสันติสุขหรือทำให้เราเกิดความสิ้นหวังจงจำไว้ว่าใครคือผู้ปกครองครอบครองอยู่อย่างแท้จริงนะครับ แผนการของพระเจ้าสำหรับโลกนี้กำลังเคลื่อนไปตามวัตถุประสงค์อันดีงามของพระองค์ และจะไม่มีผู้ปกครองอธรรมคนไหนที่จะมาสามารถขัดขวางแผนการของพระเจ้าได้นะครับจงให้จิตใจของเราร้องเพลงและสรรเสริญอยู่เสมอว่าโลกทั้งใบนี้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าและเราก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจึงรักษาสันติสุขได้นะครับหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ